ความรักต้องกินได้อยู่ในโลกของความเป็นจริง อยู่กับผู้หญิงที่โตแล้ว ผู้หญิงฉลาดไม่ขาดทุน เราต้องมีสติ เราอย่าไปอยู่กับผู้ชายที่เขาไม่ได้มีอนาคตอะไรกับเรา ถ้าคุณเลือกผู้ชายที่ไม่มีอนาคตชีวิตคุณจะเป็นอนาถา ไม่พูดตรงๆ มันขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกผู้ชายแบบไหนเข้ามาในชีวิตของเรา ผู้ชายมีผลต่อการใช้ชีวิตในอนาคต มีผลต่ออนาคตจริงๆ จริงๆ บางคนได้สามีรวย support เขาก็จะต่อยอดเองพุ่งไป บางคนได้สามีที่ไม่ได้ support เขา สามีที่บั่นทอนชีวิตของเขา เขาก็ไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำงานจะมีชีวิตที่จะดีขึ้น มันมันฉุดรั้ง ขอให้เราเลือกผู้ชายที่ยกเราพาเราไปเติบโตให้เราไกลมากขึ้น ไม่ใช่ฉุดรั้งเราหรือดึงเราลง อันเนี้ยไม่โอเค โอเคไหม เราพูดกันในฐานะของผู้หญิง เพราะเมย์เป็นครูสอนความรักให้ผู้หญิง เมย์ต้องการให้คุณได้ผู้ชายที่เขาดูแลคุณดี support คุณ take care คุณอย่างดี อยากมีชีวิตคู่ร่วมกับคุณ ดังนั้นเมื่อคุณตัดสินใจมองหาผู้ชายแบบนี้ คุณก็จะได้ผู้ชายแบบนี้ ไม่รู้ว่าตอนไหนคุณจะคิดได้นะ ที่คุณจะ stuck อยู่กับเรื่องความรักอย่างเดียว คุณอาจจะคิดได้ตอนที่คุณมีลูกแล้ว คุณอาจจะคิดได้ตอนที่ลูกของคุณเรียนมหาลัย หรือลูกของคุณเรียนมปลายแล้ว แล้วคุณรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมฉันต้องออกเงินทุกอย่างหมดเลย ทำไมฉันต้องทำงานคนเดียวเพื่อเลี้ยงดูลูก ทำไมผู้ชายไม่ดูแลอะไรเลย คุณอาจจะคิดได้ แต่เมย์ไม่อยากให้คุณเสียเวลาขนาดนั้นไง โอเคไหม เลือกผู้ชายก็เลือกให้มันดีๆไปเลยไง ให้มันแบบว่าชีวิตของคุณยกระดับไปเลยไง